พ่อพาไป
สวัสดีค่ะ
ขึ้นไปบนนี้ไป
วันนี้เรามา
ปิดลูกนี้เลย
เก็บมังคุดใต้กันนะคะ
นี่ ไปถ่ายรูป
แล้วก็
นี่ลูกนี่
จะ
ขึ้นมาปิด
สอยนะพ่อชี้เป้าให้นะคะ
ขึ้นมาบนไม้เนี่ย
แล้วก็
พ่อชี้เป้าให้ค่ะ
นี่ลูกนี่
เราก็จะ
นี่สดๆเลยนะคะดู ใบสวยมากเลยค่ะ
ไหนมันอยู่ตรงไหน ไม่เห็นลูก
นี่ ช่วย นี่ขึ้นปิดตัวนี้ละ
ไม่เดี๋ยวฉันจะขึ้นเองเอาไปสอยสิคะ
นี่ ปิดตัวนี้ละปิดตัวนี้ละ
นี่พ่อให้ขึ้น เอาได้
ขึ้นไปปิดตัวนี้
เองเดี๋ยวโดนหน้าฉันเสียโฉม
เกือบเลยพี่
ขึ้นไป
ลงอ่ะ
ลูกใหญ่มากนะ
นี่เก็บไปนี่ เก็บกำลังใต้เลยนี่
โอ้โห นี่
แล้วนะ
สุดยอดเลย
อะไร
โหนี่
อะไรกิน
ลูกกำลังน่ากินเลยนะคะลูกเล็กๆค่ะ
เรียกพี่ชายมาช่วยกันหน่อย พี่ชายมาเข้ากล้องให้หน่อย
ก็ครับ
เร็ว เก็บมังคุดไปฝากพี่สาว
พี่หนุ่ยบอกว่า
พี่หน่อย
ฉันไปเก็บมังคุดมาให้เธอเลยนะเนี่ย
พี่ชาย นี่นะคะได้แล้ว
มาจ้าไปจริงๆ
มังคุดสดๆจากต้น
เต็มต้น
นี่ค่ะ
เอาลงก่อน
นี่หนึ่งลูกค่ะ
อันนี้นะโอ้ย
นี่ ลูกน่ากำลังน่ากินนะคะลูกเล็กๆอ่ะมันกินอร่อยมากค่ะ
เอาลูกเด็ดไปบ้างอะไรปอกกิน
เอาไปจนได้ปุ๋ยจ้ะ ไอ้นั่นโต
ดูนะ
บอก
โอ
โอ้
้
เหยื่อร่วม
โห
เลย
โอ้โห
เห็นไหม
สวยเลยค่ะ
สุกเหยื่อร่วมน่ากินเลย
สุดยอด ผลไม้
อืม
สุดยอดผลไม้ในประเทศไทย
โอ้
ใต้โคนไหม
สุดยอดเลยค่ะ บิดบิด โอ้
อืม
ลูกน้ำลงได้นะ
มาเดือนก่อน
ตอนนี้พี่หน่อยเก็บ
เก็บมังคุดนะคะพี่หนุ่ยเก็บมังคุดสดๆจากต้น
นี่มันบุกแล้ว
ฝากพี่สาวกับพี่ลึก
นี่
ตะกี้ปีนขึ้นไปรอบนึงอะหนูเรียกลงมาบอกมีไม้อยู่
ลูกเล็กๆนี่สองลูกนี่
ไม่ซื้อกินอร่อย
มายืนตรงนี้
มันไม่มีก็ยังมีลูกดอกไปแล้วเนี่ยลูกใหญ่มันหมดแล้ว แต่นี่ไม่มีเม็ดใน มันลูกด้วยเนาะ ของลูกปลาผิวอะไรพี่วัน
พ่อ ทำไม้อย่างเดียวก็ไม่มีเวลาไปตกปลาแล้วตกไหม
นี่ตามของ ป้าอิฐ
ตอนนี้เราก็ได้มังคุดเยอะมากนะคะดูเหมือนจะไม่ค่อยมีนะแต่ใบมันบางก็เนี่ย เก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะเลยนะคะ มังคุด ส่วนพ่อประสิทธิ์
อืม มันหมดแล้วหมดลูกเลย
อืม จิต
เอา นี่
ขึ้นต้นเงาะค่ะ
ไม่นักเลยเขา
ดูค่ะไปเด็ดมา
อุ้ยแม่งนะ
สดเงาะหวานอร่อย เงาะโรงเรียนใช่ไหม จะอยู่ที่สวน
แน่นอน พี่หมีก็
ตึงว่ามันนี่เอาเลยก็ยงให้
สอยมังคุดค่ะ
โอ้โหดู รับนิ่มมาก
เล่นมาเร็วบอกว่าเล่นมันหลัง
โอ้กูสวยได้หมด
บิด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 อ่าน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  อ่านเคี้ยวมันเคี้ยวติดมา
เออ
เอากูสวยรับ
ไม่ได้
เอาไปด้วยเออคุณใจเอา มือเดียว
เวี่ยงลงไปล้างก็ไม่ตู้ก็
เออ
ดีเลย
เออ
เออเราแม่นมากเลย
มันงอม